พ่อ
โดย ไปไสอีก สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
ไม่ได้
พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง โอ้อยากเล่นขี้หินนี่ พ้อกันในวันที่ยี่สิบห้าพี่น้องมื้อนี้ก็พาน้องกร กับน้องสละพาลูกพ่อเมียมาเล่นบ้าน ปะปะปะอย่าเล่นนะนั่นนะ เออ ฮานะบ่แม่ เอาไว้ฮานะบ่ เห็นแต่โพสต์ลงเห็นแต่อันบ่าวไซโพสต์ลงเขาลักถ่านนึกว่าอยู่ไส บ่แล้วพัดอยู่เรือนนี่พี่น้องเอ้ย นี่ เขาเจ้าลักไปสิบสอบ ลักไปสิบสอบเนาะ ก็เลยเอาถ่านเข้าไปไว้เรือน โอ้แถวนี้ก็มีขโมยขโจรคือกันเนาะ สิบสอบก็พันหนึ่งได้ถ่านบ้านเราสอบละร้อย สิบสอบเขาก็ได้ละพันหนึ่ง มันติดทางแล้วเขาลักเราบ่
เอ๊ะ
โดย
อะไร
โหดขนาดเลยแถวนี้ แสดงว่ามีโจร มีโจรมีขโมย ลักถ่าน สิบสอบเลย ได้ไปละพันหนึ่ง เพิ่นก็เลยเก็บไปไว้อยู่เรือนเดี๋ยวนี้ ไปไปไปหาย่าปะ เดี๋ยว หาย่าปะ
อันนี้อะไร
นั่งต่อลูก
อันตัวใหญ่
เดี๋ยว ไปไปหาน้องปะ
พ่อจะทำนั้นดม
หยัง
อันเสียง
ผู้อยากลักก็ซ้อมอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ซ้อมลักอยู่ ขนาดถ่านยังลักโอ้ย ตะกี้เฮามาก็สิเต็มอยู่นี่เนาะนี่ หม้องคอกหมูเก่าเพิ่นนี่หม้องสังกะสีนี่
ตัวมือเต่า อุดอุด
เจอเขาลักไปซะสิบสอบ ปะปะปะ ไปอยู่ทางน้องพู้นไป น่ะๆแม่สิไปไสแหละ ไปซ่อมมึงดู
ใช้ได้เลย
แม่ไปบ่ได้ดอก เป็นหยังคือแม่ไปบ่ได้แม่ไปแล้วบ่จัก ไปไปซ่อมมึงแม่ไป เร็วๆ
พาไปจุ่ม ไปจุ่มนอนที่กิน
หยัง
น้ำเผาเรือ
ให้พ่อไปตุ้มน้อง
อืม
แล้วหำสิอยู่ไส
อยู่นี่แหละ
หำสิอยู่ในนี่แหละ
ทั้งสี่
หำ หำขี้ๆอันนี้ พ่อไปก่อนเด้อ
หาด้วย
แม่ก็มาได้ไหม ไป ให้พ่อไปอุ้มน้องโลดหำสิขี่นี่เล่นผู้เดียวดอก นานไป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 เรียนน้องๆไปเร็ว <laughs> ลุกน้ำสิไปโย
บ่
เป็นหยังตอนนั้นว่ามาหายาพมาขี่อันนี้ผู้เดียวของไผอันนี้ของลุงบ่หึ
บอกหูไป
ของลุง
น้ำที่ลงไปอะไร
อิหยังมันม่วนบ่ก่อน
มัน
ม่วนแฮงจะเอามือเขาเด้อนะฮะเด้อมันหนีบมือเด้อลูกมาเล่นน้ำยาก็ซ้ำบ่ได้มาเล่นน้ำยามาลักลี่เล่นผู้เดียว
โอ้ยเจ๊
เฮ็ดหยัง
อะไร
ไปอยู่
รอไป
เป็นหยัง
หันโกเลยกิน
ทางโต
เจ้าดูทุนแต่
เออไปไปไปบัดนี้ไปเล่นน้ำยาเร็ว
มาเร็วๆกินนะ
เออเว้าปานเสี่ยวหลายคน
มา เที่ยวไหนมาเที่ยว
ตกนะ
ไปเล่นแล้วไหม
มากินมาเที่ยว
เดี๋ยว
มากินมาเร็วๆ
เอาพอสิไปไส
มาเลย
เอานั่งลง
มาเลย
นี่เด้พอนะ
มาแต่ใจ
อืมโอ้โหก็ไงอืม
อ่ามันถึกน้องนะค่อยๆที่ตกอะ
เดินงานเดินงาน
มามา มาเค็ม
ไป
เดินงาน
เค็มมาหมอม
เดินงานกินเดินงานจำ
เห็นเฮาหมอมเลยเร็วนั่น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 หมอมเว้าเปิ้บัดนี้
หาเฮือนอยาก
ฟังอ้ออยู่
เฮือนอยากยุ่งยาก
อื้อลุงย่าผู้เอานี่ลุงอยู่มาเจ้าของ
ยุ่งยากอัน
ผู้เอา
เอาละตัวนี้
เอออยู่
พอยุ่งมันก็ยุ่ง
เออ
ตัวอันอันอันนี้เด็ก
พูนไปนั่งที่นำกันพู้นเร็ว
ถ้าเราน้ำกินนี่
ถามย่าเร็วๆ
เลิศ
ผมหอยอ่า
เเนอะเจอันนี้
หืม
เนอะคนอะไร อืมเจ๊ เจ๊
เอาเฮ้ยกำลังจะเอาน้องเอาก่อนกำลังทิ่มตัวหาวกำลังจะบุบมาเอา
อันนี้ก็มาจะเอาวิ่งเทิงอ้าเสียค่ะเปิ้ลเวิงเสียคิดหน่อย
จะได้คุณ แกจำจำตัว
เวิง เข้าไปแง่กินก็จะกินอ่า
เยี่ยจุบุเนี่ย วี
อืม อ่าอยู่มาไปอีอยู่มาเขามองเบิ้ง
ไปเลย
คือเดือน
อ้าวโดนชิม ชิมปากบอดเนี่ย
เอาไปนั่งเล่น
ผีนั่งอยู่ห่มพี่ลูก
นี่ขี้นะ ไปแล้ว
อื ม
จำ
โอ้แน่เบิ้ง
อ้าวเคยโดนเลย
โอ้ย
อ้าวมาแล้ว
เข้าไปเอาเข้าไปเอา
โดนไหม
ที่อันนี้
อืม
เราไหนลง
เออสองมือมือครึ่ง
จอ
มือหนึ่งกับครึ่ง
รอ
ปานนั้นยังลงโอ้ยที่แท้ข้าวก็กินหลายแล้วเด้เดี๋ยวนี้
เจ็ จอแล้ว
นะ
ข้าวจี
เออ
กินข้าวจีหลายเด้สองสามมื้อเลย
รถต่อ
เอาเนี่ย
กับลางเทื่อก็แกงไก่ไปแล้วก็กินอยู่
อ่ะ ชิมเลย
แต่ว่า
ชิมเลย
สองมื้อเท่านั้น
ง่ายว่า
ชิมด้วย
นี่ยาของง่ายจะได้เอออ่ะ
ฮะ เอ้ยอย่าเสีย
เออนี่เนาะ เอออ่ะ
อะไรบอส
ให้น้องเล่นน้ำจิลูก
ต้องไหนจะได้คือเลิกงอ
เล่นนำกันลูก นี่
เนาะ
มาจังอีกแล้ว
อีกแล้ว
อีกแล้ว
ให้อีกแล้วให้ในใจ
ไปไหนนะลูก
มอมมีได้ให้
ให้มองมาที่มามาดิ
มาเร็ว
ตามมองดิใช่ไหมใช่ไหม มีเอาก็มา
ย่านยาเอาช่วยแล้วไปเลย
มีเอามีเอา มา
มาเร็วๆเร็วๆลงมาลูกลงมา
เอาก็ มาก็มาก็
ปน
มาอยู่มาจ้ะ
อีก
เอามาเลยเสื้อมานี่นะ
อีกแล้ว
มาทุแหน
มันคือแห่
อืม
เป็นอย่างอ่ะ
ลายเปล่า
หมดแล้วเด้
โอ้โห
ก็เก็บมานี่มันคือแห่กำ
นั่งลงลูก
มันคือแห่เจ้าค่ะ
เอาทุน
นี่เอาของไอ้ย้อยนะ
ต่อ ไปไปเลย
กกอย่างเช่นเดี๋ยวนี้
ทุกคนอาหนัง
เออแถวหน้าเทียงนะอ่า
บุญ
นึกว่าลาย
ไปเลย
นี่ว่าย้ายจะได้ออกมาแล้ว
เสียบ่กินส้ม
เออ
ก็อามาเล่นกัน
เฮ้ยเก็บโทรกรรมแล้วจ่อยเก็บระหว่างไอ้หมดนะของมีทางมาจ่อย ไม่กองมันร้ายมันมาแต่ละมัน
คือเจ้า
โอ้โหก็ยากเลยของเขา
โต นะ
เขาเหม็นก็หันพลาด
โต ฉัน
อืม
อ๋อมาเก็บมันนี่กับมันก็ค่ะ
อะไรโตมา
มันคนละรุ่นบ่มันคนละแบบ
อะไรโตมา
มาแล้ว
อ่าอันนี้โต
น้องไปถอดศาสตร์นะครับ
โต เร็ว
อยู่เหินเพื่อละดอก
โตนะ
ว่องเก่านะ
โต
อืม
ว่าโต
อืม
อืม
ได้จักพื้นแล้วพอแต่ทอมานี่
อุตส่าห์นานๆเท่านั้นได้สร้างพื้นไปช่วยเขาเลย
ได้อันสองแผ่น
อันอย่าไปถอเช่นพระเจ้านะมวยแต่ซอยเขามีแล้วจะเถื่อธรรมดา
เออ เอออันว่ามาแต่เฮิงนั่น อันว่าซอทอไผทอมันบ่เดี๋ยวนี้
เออแล้วซอยกันแต่ว่าเขามีอยู่แล้วถอกันแล้วจ่อยซ้ำเซลมันแล้ว
เออ
เขามีเอาอีกแล้วได้ไหมเด้อ
เอาค่อยมา อ่ะอ่ะยุ่ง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 ห้องยุ่ง
ลมได้ลม
จะทำอีก
อืม <chuckles> หำบ่
ของหำสบอ
<chuckles> อือของ
ของย่า
ของย่าบ่ ของน้องบ่
กับป้านนอกนะแม่ของนอกผัดเจ้าไปเอามาเด็ด
น้องสิเข้าไปนอนแล้วนะโพน้องมันกินหมดแล้วได้มัน
อืม
เอ
เดปั๊บแล้วได้
ยกินปิ่นได้อันกิน
เดี๋ยวผม
อือ
แต่แน่ผมอยู่เนาะ
กินปิ่นคือพวกไงนี่
ๆ <chuckles> ยิ้ม
กินเป็นนะ
ได้แนวกินแล้วยิ้ม
อันเยอะหน่อยเอาเขาต้องได้เหนือเมื่อใหม่ช่วงนี้เอาหน่อยเอาหน่อยได้
เออ
ก็มีได้อะไรเนาะ
คันมีได้แนวกำแล้วมีนอนบ่
มีได้หมดแม่แล้วตั้งผู้เอามันเมย
น้อยแค่นี้
อืม
นมนะคะกินแล้วว่าว่ากินคัน มาค่ะคันดิ้นเลยนี่แหละมีจะกินซะแล้วดิ้นแต่น้ำมู
<chuckles>
บ่ชนดอกแม่นะคันไปมืดๆก็ได้แต่ว่าดีโดมันน้อย
อืม
กินผักกินข้าวมี
กินข้าวเม็ดอีก
อืม
โอ้ยเพื่อมันจะย่อย
มันก็แห้วเนี่ย
ย่ำเมื่อมันก็มีกินมันก็โยหา
อืม เออ
ข้าวต้มข้าวเต้มมันก็มีคนจะกิน
ยังอีเดือนปลาย ก็ฮอดปีหนึ่ง
มันจะลมหนาวอีแล้วเนาะ
เอ้ามันหนาวโลดนะย้านฝนมีตกปีหน้า
ว้าว
<chuckles> ปีนี้ยังไม่ได้หนาวพอปานเหลย
คือ
หนาวเลยได้หนาว
ยาวอยู่ให้อ่ะ
โอ้ยหนาวก็สองสามมื้อฮอดสองสามมื้อฮอด
กันเพื่อมือเดียวบ่
เออ
nó cả cái cái cao nó hảo ngã
พูดมาไหนฉันนี่
chứ nó phải kia cả họ
เอ็ดค่ะเอ็ดหยานั่นแหละบ่
เออ
ได้ดูมากเลย
อย่าไปเฮ็ดหยา
มาโดนได้ยังมึงจะมาได้
เออร้อยห้ามาทางนี้
อย่าม่นเข้าไปได้โห
ไปดิ้นทางคุณ
โอ้โห
สองหา
nó đi tu
ไปหาที่ จำ
ไปเข้าที่
ลาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
สอนนะ